สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องสร้างเองค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของไขมันในเลือดสูงอีกเช่นเคย เมื่อคลิปที่แล้วพูดไปแล้วนะคะว่าไขมันในเลือดสูง ทำให้มีโอกาสเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด แล้วก็มีไขมันอะไรบ้าง คอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ HDL LDL HDL แล้วก็ LDL นี่ก็จะเป็นไขมันที่มีความหนาแน่นสูง และก็มีความหนาแน่นต่ำ เป็นส่วนหนึ่งของคอเลสเตอรอลนะคะ คอเลสเตอรอลควรจะสูงเท่าไหร่ คอเลสเตอรอลควรจะสูง ไม่เกิน 200 แล้วก็ HDL ควรจะต้องมากกว่า 35 มิลลิกรัม per เดซิลิตร แล้วก็ LDL ไม่ควรเกิน 100 ถ้า LDL ยิ่งสูงยิ่งอันตราย HDL สูงจะดีนะคะ แล้วไตรกลีเซอไรด์ล่ะ ไตรกลีเซอไรด์ก็สูงก็ไม่ดี ไม่ควรจะเกิน 200 เหมือนกัน เมื่อร่างกายมีไขมันในเลือดสูง มันก็จะส่งสัญญาณบอกให้เรารู้ตัวนะคะ มันอาจจะแสดงอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างเช่น มีอาการเวียนหัว ปวดหัว เป็นมึนๆงงๆ ปวดหัวตึ๊บๆ หรือชาตามมือและเท้า สาเหตุจากคอเลสเตอรอลสูงนี่ก็พอมันเป็นมากๆเข้ามันก็จะทำให้ เกิดหลอดเลือดในสมองตีบได้นะคะ ปริมาณคอเลสเตอรอลในร่างกายนี้เนี่ยมันจะผันแปรไปตาม อาหารชนิดของอาหารที่เรากินนะคะ แล้วก็ความเครียด การสูบบุหรี่ ยิ่งสูบบุหรี่ยิ่งมีความเสี่ยงสูงมากกว่าคนปกติทั่วไป แล้วก็ยิ่งสูบบุหรี่แล้วก็ขี้เกียจออกกำลังกาย ออกกำลังกายน้อยหรือไม่ได้ออกเลยนะคะ แล้วก็มีภาวะเครียดเพิ่มเข้ามาอีก พวกนี้ยิ่งมีความเสี่ยงสูงขึ้นไปอีกนะคะ แล้วถ้ามันมากมากมากจนเกินความจำเป็น ก็จะไปสะสมอยู่ที่ผนังด้านในของหลอดเลือดแดง ก็จะทำให้ช่องว่างภายในหลอดเลือดมันเล็กลงนะคะ เล็กจนทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆใน ร่างกาย อย่างเช่นหัวใจ สมอง แขน ขาได้น้อยลง ก็จะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยง่าย มีอาการมึนงง ปวดหัวนี่ ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บนะคะ ชาตามมือและเท้า แล้วก็มีความดันโลหิตสูง ตลอดจนเป็นว่า เกิดภาวะหลอดเลือดแดงนี่แข็ง เนื่องจากมีไขมันสะสมที่หลอดเลือดเกินนะคะ แล้วก็หลอดเลือดนี่ที่มันตีบแคบเนี่ย ก็ จะทำให้เกิดอาการดังกล่าวนะคะ แล้วก็คอเลสเตอรอลเนี่ยไม่จำเป็นต้องเกิดกับคนอ้วนเสมอไปนะคะ คนผอมเนี่ยก็สามารถเป็นได้ เพราะว่าการผลิตคอเลสเตอรอลเนี่ยถูกควบคุมโดยกรรมพันธุ์นั่นเองนะคะ คอเลสเตอรอลเนี่ยจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคหัวใจขาดเลือดได้นะ อ้าว แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีอาการของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ที่เกิดจากภาวะไขมันในเลือดสูง อาการแรกเลยนะคะ เจ็บหน้าอกเหมือนมีอะไรมากดทับ หรือเจ็บอย่างต่อเนื่องและเจ็บมากขึ้นเป็นเวลานานเกินกว่า 5 นาทีนะคะ แล้วก็จะมีเหงื่อออกตามร่างกาย หายใจกระถี่กระชั้นนะคะ มีอาการคลื่นไส้อาเจียน เจ็บหน้าอกร้าวไปยังบริเวณคอแล้วก็กรามแล้วก็ไหล่หรือแขนทั้งสองข้างนะคะ วิงเวียนหน้ามืดแล้วก็ชีพจรนี้ก็จะเต้นเร็วนะคะ อาการเจ็บของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนั้น จะปวดไปที่บริเวณ บอกตำแหน่งได้ยากเหมือนมีอะไรหนักๆมาทับที่หน้าอกแล้วก็จะปวดต่อกัน 20-30 นาทีหรือมากกว่านั้น ซึ่งในกรณีนี้ควรนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลอย่างเร็วที่สุดนะคะ เท่าที่จะทำได้ เพราะว่าการที่ ช่วยชีวิตผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจขาดเลือดเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องแข่งกับเวลา แล้วก็มีความเสี่ยงสูงนะคะ ในกระบวนการป้องกันและก็ช่วยให้ผู้ป่วยมีชีวิตยืนยาว ไม่ว่าจะเป็นการใช้ยา การทำบายพาส การทำบอลลูน การรักษาเบาหวาน ถ้าคนนั้นมีเบาหวานนะคะ แล้วก็การออกกำลังกายเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ที่ได้ผลที่สุด แต่ก็เป็นสิ่งที่คนเราไม่อยากทำมากที่สุด เพราะว่ามันเหนื่อย ต้องอาศัยวินัยอย่างมาก อย่างไรก็ตามถ้าไม่อยากเสี่ยงกับภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน เราก็อย่าละเลยเรื่องของการออกกำลังกายโดยเด็ดขาดนะคะ ผู้พูดเองก็มีปัญหาคล้ายๆกันกับเพื่อนๆ คนที่เป็นไขมันในเลือดสูงละค่ะ คือ ขี้เกียจออกกำลังกายหรือออกกำลังกายน้อย ตั้งแต่นี้ต่อไปเรามาออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ คาดว่าอีกสัก 2-3 เดือนน้ำหนักคงจะลดลง กลับไปตรวจเลือดอีก ผลเลือดคงจะปกติ ตอนนี้ไขมันคอเลสเตอรอลอยู่ที่ 258 ซึ่งสูงเกินกว่าปกติ มีอยู่ในระดับอันตรายนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมช่องของ ornpailin พยาบาลบอกเล่า 90 นะคะ หากชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆในคลิปถัดไป หากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมีข้อสงสัยหรืออยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของโรคภัยต่างๆ ก็เม้นไว้ได้เลยนะคะ จะหาคำตอบมาให้สำหรับทุกๆคำถามค่ะ สวัสดีค่ะ